สวัสดีครับ หลายคนขอเรื่อง setting ผมมาว่า setting ยังไง ผม setting อะไรบ้างไปดูกันเลยครับ เลือดผมจะใช้สีเหลืองนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเห็นชัดเวลาอยู่ใน smoke ครับ เวลายิง อ่าอันนี้เป็นความไวเมาส์ของผมนะครับ sens สองจุดสอง ครับ ดี พี ไอ แปดร้อย นี่เป็น keybind ของผมครับ สำหรับคนที่ถามนะครับว่าคลิกขวากดทีเดียวกับกดค้างกดยังไงตามคลิปเลย อันนี้เป็นปุ่มทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นขับรถของผมนะครับ ต่อไปเป็นกราฟิกครับ เล่นภาพ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งพันแปดสิบ ครับ อ่า อันนี้เป็น setting NVIDIA อันนี้เป็น setting จอผมนะครับ จอ Zowie โอเค ก็ทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับ ไว้เดี๋ยวผมจะบอกเกี่ยวกับการ setting ปืนยังไง การแต่งปืนยังไงอีกทีหนึ่งนะครับ ไว้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด follow ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า